มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ร่วมกับ กสทช เสนอรายการ ถามมาตอบไป
ภัยร้ายจากโรคไข้เลือดออกคร่าชีวิตได้ จริงหรือไม่ จริง โรคไข้เลือดออกนั้นเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสเดงกี โดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรค ซึ่งพบได้ในทุกกลุ่มอายุ อาการของโรคไข้เลือดออกแม้ไม่รุนแรง แต่หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนจนทำให้เสียชีวิตได้ ซึ่งโรคไข้เลือดออกมักจะมาพร้อมกับฤดูฝน เมื่อฝนตกมีน้ำขัง อาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายได้ ทั้งนี้ในทุกๆปี โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา จะมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกขึ้น